แกะเส้นจากภาพจริง EP สิบสี่ เมล่อนปัง ไม่ได้มาสอนวาดภาพเหมือนแต่มาสอนวาดรูปให้ง่ายขึ้นอีกค่ะ วันนี้ใช้ brush free Procreate brush chalk นะคะ อยู่ในหมวด calligraphy นะ เริ่มวิเคราะห์โครงสร้างกันเลยค่ะเจ้าเมล่อนปังเนี่ยประกอบไปด้วย วงรีเล็กๆเป็นหัว วงกลมใหญ่ๆเป็นตัวกระดองนะคะ แล้วก็เป็นวงรีเล็กๆเป็นขานะ แล้วก็มีเส้นตาราง มาลองวาดจริงกันดูค่ะ วาดวงกลมใหญ่ๆขึ้นมาหนึ่งวงค่ะ ให้เป็นตัวกระดองนะคะ แล้ววาดวงรีเล็กๆ ด้านหน้านะ ขีดเส้นกลางลำตัวแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้ววาดขาเล็กๆเอาไว้ จากนั้นเราจะมาขีดเส้นตารางค่ะ วิธีการขีดเส้นตารางนะคะ ให้ความกว้างใกล้เคียงกันในทุกๆช่องนะคะ เขาจะดูน่ารักสมส่วนมากขึ้นนะ ใช้วิธีกะประมาณเอาได้ค่ะ ตอนนี้เราขีดตารางเป็นเส้นตรงเนี่ย ขนมปังมันดูแบนใช่ไหมคะ วิธีทำให้ขนมปังดูนูนขึ้นค่ะ ให้เราขีดเป็นเส้นโค้งแบบนี้ค่ะ ตามเส้นสีส้มที่มินขีดนะคะ ถ้าเกิด slope ไปฝั่งไหนค่ะ เส้นโค้งก็จะโค้งเอียงไปฝั่งนั้นนะคะ จุดสูงสุดก็จะเป็นจุดที่โค้งน้อยที่สุดค่ะ นี่เขาก็จะดูมีความกลมมากขึ้นนะคะ ตรงขอบของขนมปังทุกเส้นตารางเราสามารถวาดเส้นโค้งตรงขอบทุกขอบได้เลยนะคะ ขนมปังเขาจะดูมีความยุกยิกมากขึ้น มาลองตัดเส้นจริงกันค่ะ มินจะตัดเส้นจริงเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้นะคะ ตัวบัตรชอล์กเขาจะมีความหัวท้ายแหลมกลางหนานะ มินจะค่อยๆขีดไปเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนกระดองเต่ามินจะขีดเป็นเส้นสั้นๆอยู่ตรงกลางช่องแบบนี้นะคะ เราจะเว้นตรงจุดตัดกันเอาไว้นะ ไม่ขีดนะคะ นี่ เดี๋ยวเวลาลงสีเขาจะดูน่ารักมากขึ้น เติมขอบให้ดูมีความใกล้จะชนกันแต่ว่าก็ยังไม่ชนเต็มที่นะคะ หมุนองศาของกระดาษให้เข้ากับข้อมือนะ เพื่อให้วาดเส้นโค้งสวยขึ้นด้วย ค่อยๆเติมตรงจุดที่รู้สึกว่ายังขาดไปนะคะ แล้วก็วาดขา ซูมออกมาดูภาพรวมค่ะ มีตรงไหนที่อยากเติมเราก็เติมให้เข้มขึ้นได้นะคะ มีนแก้ตาตรงนี้ให้ดูมีความเยื้องเข้าไปข้างในอีกนิดนึงค่ะ ก็จะได้ขนมปังเมลอนลายเส้นน่ารักน่ารักแบบนี้ สำหรับคลิปลงสีวันเสาร์นี้เดี๋ยวมาลงให้นะคะ ใช้บัตรช็อคเหมือนกันเลยนะใครอยากวาดขนมแบบ step by step ตั้งแต่ขึ้นโครงสร้างลงสีนุ่มละมุนพร้อม trick มากมายมาเรียนด้วยกันได้ในคอร์สสอนวาดขนมหวานละมุนดูบทเรียนทั้งหมดได้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ